จังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองที่มีความหมายว่า ท่าแห่งทิศเหนือ เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางตอนล่างสุดของภาคเหนือ ติดกับจังหวัดแพร่ สุโขทัย และบางส่วนของประเทศลาว มีสภาพภูมิประเทศที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขา และอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ เมืองอุตรดิตถ์ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งพระแท่นศิลาอาสน์ และถึงแม้อุตรดิตถ์จะไม่ใช่เมืองใหญ่เหมือนกับเมืองอื่นๆในล้านนา แต่อุตรดิตถ์มีความสำคัญในฐานะประตูสู่ดินแดนล้านนา ซึ่งก่อนที่จะมาเป็นเมืองอุตรดิตถ์อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน มีการค้นพบว่าในอดีต พื้นที่บริเวณนี้ มีการตั้งถิ่นฐานของชุมชนมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้ว จากการค้นพบภาพเขียนสีโบราณ บนหน้าผาเขาตาพรหมบริเวณหลังที่ว่าการอำเภอทองแสนขัน และพบกองมโหระทึก กาน้ำและภาชนะหลายอย่างที่ทำจากสำริดซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้กันมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์